อ๋อนั่นมันอะไร
หู
เอาละไปต่อกันเถอะนะ
เอ๊ะตรงนั้นน่ะเต็มไปด้วยอายของความชั่วร้าย
อ๋อนี่คือบ่อน้ำแห่งเวทมนต์บ่อน้ำนี้จะช่วยพัฒนาอาวุธได้ดีมากเลยล่ะ
อู้น่าสนใจฮะ
ฉันจะใช้บ่อน้ำนี้พัฒนาของทั้งหมดที่ฉันมีแล้วมาดูกันว่าขนของฉันจะพัฒนาไปได้มากแค่ไหน
ว้าวขนของนายช่างยอดเยี่ยมมากเลย
อ๋อมันยอดมาก ถ้าอย่างนั้นก็ต้องพัฒนาสองสิ่งนี้ด้วยบทสวรรค์และต้นไม้ลึกลับทั้งเก้า ฮะไม่เลวสมบัติใหม่ของฉันเก้าบทสวรรค์เอาละไปดูชั้นสุดท้ายกันเถอะนะ
อ๋อ ชั้นสุดท้ายเมืองคุนหลุน
อ๋อนี่มันห้องโถงจักรพรรดินี่
ใช่คนต่อไปที่นายต้องเจอ
จักรพรรดิผู้ปกครองโลกทั้งสามอาณาจักรและทั้งหกเส้นทาง อ๋อน้ำตาไม่สิ เลือด
อ๋อถอยออกมาก่อนเลยเข้า
อ๋อ อ๋อรุนแรงมาก เฮ้ยอ๋อ เฮ้ย พลังมหาศาลอะไรเช่นนี้นะ
เป็นเพียงแค่มนุษย์แต่ก็ไม่เกรงกลัวข้า จักรพรรดิปีศาจตะวันตกกล้าดียังไงฮะ เจ้ารับใช้มนุษย์จากกันเหรอ ถ้างั้นก็ลองปกป้องมันให้ได้สิ
ไม่จำเป็นเลย
เฮ้ย
ฮะ ฉันโตแล้วดูแลตัวเองได้
<laughs> ปากดีนี่หวะ
อ๋ออะไรกันเนี่ย อ๋ออ๋อ
<laughs> ไร้ซึ่งอาวุธพิเศษเจ้าจะมีน้ำยาอะไร
ฮะงั้นเหรอจะบอกให้เอาบุญ ร่างกายของฉันนะคืออาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดของฉัน
เฮ้ย
ฮะ จักรพรรดิปีศาจถึงตาคุณละ
เฮ้ย
ฮะ
ฮะเปลวไฟแห่งหนานหมิงอย่างนั้นเหรอ <laughs> นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นอย่าเพิ่งดีใจไป
จักรพรรดิปีศาจตะวันตกจะต้องกลับมาอีกแน่อย่ามัวเสียเวลาอยู่เลยไปกันเถอะ
อ๋อ พระราชวังศาลฎีกา
อ๋อ
ยินดีด้วยเจ้าผ่านการทดสอบของข้าได้สำเร็จ
อ๋อทดสอบ
ใช่ทั้งหมดเพียงเพื่อสืบหาผู้สืบทอดเท่านั้นเจ้าช่างยอดเยี่ยมมากเอาล่ะ
อ๋อ พลังที่อยู่ในตาประทับของจักรพรรดิ ช่างมหัศจรรย์อะไรอย่างนี้ และดูเหมือนว่าจะเข้าถึงแก่นแท้ของความเป็นอมตะได้
อืม ช่างเป็นพลังที่เหมาะกับเจ้าจริงๆ เอาละเจ้าไปได้แล้ว
นี่ ฉันจำได้ว่ามีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อยู่ใกล้ๆแถวนี้ ฉันจะพานายไป อ๋อ อ๋อ ถึงแล้ว นี่ไง นี่คือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ในตำนาน มันสามารถปรับแต่งวิญญาณและสร้างวิญญาณได้